สวัสดีครับ บ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวจิ้นก็อยู่เถียงนาคือเก่านะครับ สวนหญ้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวจิ้นสิพามาเบิ่งน้องยูโรนะครับ บ่าวจิ้นได้ตั้งชื่องัวน้อยของบ่าวจิ้นแล้วนะครับ ลูกคุณแม่ดำนะครับ นี่น้องยูโร นี่ครับ ให้ชื่อว่าน้องยูโรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลฟุตบอลยูโรพอดีนะครับ รอบสี่ทีมสุดท้าย บ่าวจิ้นมักเบิ่งนะครับ แล้วก็ติดตามอยู่นะครับ ก็สี่ทีมสุดท้ายก็สิมีอังกฤษนะครับ อังกฤษทีมขวัญใจประชาชนนะครับ แล้วก็มีทีมอิตาลี สเปน แล้วก็เดนมาร์กนะครับ สเปนเจออิตาลีนะครับ รอบต่อไปก็คือรอบรองชนะเลิศนะครับ แล้วก็อังกฤษนะครับ เจอเดนมาร์กนะครับ บ่าวจิ้นก็เลยตั้งชื่อว่าน้องยูโรนะครับ <laughs> คือบ่ครับน้องยูโร <laughs> ต่อไป เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิให้น้องยูโรนะครับทายผลฟุตบอลนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ว่าไผสิได้แชมป์นะครับ <laughs> แล้วก็บ่แน่นะครับ ต่อไปงัวในคอกนะครับ ในคอกนี่ ถ้าทีมใดได้แชมป์นะครับ ถ้ามีงัวตัวใดนะครับ หรือว่าคุณแม่ตัวใดคลอดออกมานะครับ บ่าวจิ้นอาจสิตั้งชื่อทีมแชมป์ก็ได้นะครับ <laughs> ในบรรดาสี่ทีมที่เข้ารอบนะครับ นี่นะครับ นี่เพราะว่าได้น้องยูโรมาแล้วนะครับ ดูหน่อยสิ นี่นะครับ น้องยูโร <laughs> น่ารักบ่ครับ เอ้ย น้องยูโร น้องยูโร นะ แมงวันก็หลายหลายนะครับ แมงวันสิตอมหน้าตอมตางัวนะ ขนาดไอ้บ่าวจิ้นดังไฟให้นะครับ แมงวันก็ยังหลายอยู่นะครับ ไปไหนล่ะ นี่นะครับ เอ้ย น้องยูโร น้องยูโร <laughs> แม่กะหวง นี่นะครับ สวนหญ้าบ่าวจิ้นนะครับ นี่ สวนหญ้าบ่าวจิ้นที่เกี่ยวนะครับ ฝั่งนี้ที่เกี่ยวแรกๆนะครับ นี่ที่เกี่ยวแรกๆเลยนะครับ เกี่ยวแรกๆก็เริ่มป่งแล้วนะครับหญ้า นี่นะครับ ฝั่งนี้เกี่ยวก่อนหมู่นะครับ เริ่มป่งเริ่มงอกออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็บ่าวจิ้นไปเกี่ยวฝั่งพุ้นนะครับ นี่นะครับ ที่เห็นเป็นเดิ่น เป็นเดิ่นขาวๆนะครับ ต้นไม้พุ้นนะครับ นี่ก็คือบ่าวจิ้นกำลังเกี่ยวไปฮอดพุ้นนะครับ กว่าสิเกี่ยวไปฮอดพุ้นนะครับ เกี่ยวหลังต้นไม้ไปอีกนะครับ ฝั่งนี้ก็สิได้กลับมาเกี่ยวอีกนะครับ ก็ถือว่าพอดีนะครับ ในการเกี่ยวหญ้าเนาะ ถ้าปล่อยให้งัวเข้ามาเหยียบนะครับ มาเหยียบมันก็สิเป็นจั่งซี้นะครับ <laughs> เขตอ้อมฮั้วไว้นะครับ อ้อมลวดไว้เนี่ย หญ้ามันก็สิพังจั่งซี้นะครับ ก็เลยต้องเกี่ยวให้มันกินนะครับ เกี่ยวแล้วก็ใส่ไว้ในคอกนะครับ ในฮางนี่นะครับ เนี่ยครับ ใส่ฮางไว้ ทุกเช้านะครับ บ่าวจิ้นก็จะเกี่ยวทุกเช้านะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มานะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็สิมาประมาณ มาเถียงนาก็ประมาณ 8 โมงกว่านะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับ บางเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดธุระของเพิ่นเนาะ บ่าวจิ้นนอนอยู่นาเฝ้านากะเฮ็ดไปก่อนนะครับ แล้วก็จั่งยามนั้นบ่าวจิ้นก็จั่งเข้าไปในบ้านนะครับ หรือว่าไปเฮ็ดธุระอย่างอื่นนะครับ นี่นะครับ นี่ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ฝนก็บ่ตกเลยนะครับ <laughs> ฝนก็บ่ตก น้ำในคลองก็แห้งแล้วนะครับ <laughs> แห้ง งัวก็บ่มีน้ำกินแล้วนะครับ ฝนบ่ตกมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ แล้งครับปีนี้ แล้งอีหลี แล้ง ข้าวก็เริ่มสิเหี่ยวแล้วนะครับ บ่มีน้ำนะครับ คุมื้อนี้มีทั้งโรคนะครับ มีทั้งโรคแล้วก็มีทั้งไอ้ความแห้งแล้งนะครับ ข้าวยากหมากแพงเนาะ โควิดก็ระบาดนะครับ โควิดก็ ตอนนี้ก็รัฐบาลก็สั่งล็อกดาวน์นะครับ จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงนะครับ ตอนนี้ก็คนกำลังกลับบ้านนะครับ คนงานก็บ่มีงานนะครับ ก็ต้องกลับมา เพราะว่า เพราะว่ามันบ่มีเงินเนาะ จั่งใดมันก็ต้องเช่าห้อง เสียค่าห้อง เสียค่าอยู่ค่ากินนะครับ ก็เลยต้องกลับมาบ้าน แล้วก็เอาพวกเชื้อโรคนะครับ มาติดคุณพ่อคุณแม่นะครับ อยู่บ้าน อันตรายอีหลีนะครับ อยู่จังหวัดยโส อำเภอเลิงของบ่าวจิ้น ตอนนี้ก็ติดหลายนะครับ โชคดีที่บ่าวจิ้นบ่ได้ไปไสนะครับ <laughs> อยู่แต่ไฮ่แต่นานะครับ <laughs> แล้วก็บ่าวจิ้นก็ลาออกจากงานมาแล้วนะครับ เผลอๆ นะครับ ถ้าเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ หรือว่าจั่งใดอาจจะติดโควิดไปแล้วนะครับ <laughs> ก็โชคดีนะครับ กลับมาซอยคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านนะครับ นี่น้องยูโรก็กำลังกินนมนะครับ นี่นะครับ <laughs> กินนม คลอดมาได้จักมื้อแล้ว จำบ่ได้นะครับ น่าจะได้ประมาณ 3-4 มื้อแล้วนะครับ ก็ยังบ่ทันกินหญ้าอยู่นะครับ กินหญ้าบ่ทันได้นะครับ กินแต่นมนะครับ ตาก็บ่ฮู้ว่ามองเห็นหรือยังนะครับ <laughs> นี่นะครับ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือว่าแฟนคลับ หรือว่าทุกคนนะครับ ก็ขอให้ปราศจากจากโรคโควิดนะครับ ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ บ่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เราต้องผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะครับ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวจิ้นนำนะครับ ฝากติดตามช่องยูทูบนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ ให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ